ผู้หญิงชุดแดงที่สะพานผีดุ ผมเชื่อว่าการฆ่าตัวตายเป็นเหตุการณ์ที่หลายๆคนที่มีสติสัมปชัญญะ หรือมีสภาพจิตใจที่สมบูรณ์จะไม่เลือกทำ เพราะส่วนใหญ่ผู้ที่ตัดสินใจจะจบชีวิตด้วยการสังหารตัวเองนั้นล้วนมีภาวะที่คิดไม่ตก แก้ไขไม่ได้ หรือไม่ก็เจอทางตัน เมื่อเกิดภาวะเหล่านี้ คนส่วนใหญ่ก็มักจะคิดสั้นตัดสินใจจบชีวิตตัวเองกันแทบทั้งนั้น แต่ยังมีอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คนเราตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง แม้ไม่ได้มีปัญหาอย่างที่กล่าวมาข้างต้น นั่นก็คือการมีภาวะป่วยทางจิต อย่างโรคซึมเศร้านั่นเองครับ ที่ผมเกริ่นนำมาแบบนี้นั่นก็เพราะครั้งหนึ่งผมเองก็เคยโดนภาวะนี้เล่นงาน จนเกือบจบชีวิตตัวเองมาแล้วเช่นกัน ซึ่งการมีภาวะป่วยทางจิตในครั้งนั้นทำให้ผมได้เจอกับเพื่อนใหม่ ที่เข้ามาช่วยชีวิตของผมไว้ทำให้ผมไม่ต้องมีจุดจบแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ สวัสดีครับเพื่อนๆทีมงานแถวนี้ผีดุ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้นกับตัวเองมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องเพิ่งเกิดเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองครับ เป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่าชีวิตไร้ความหมายมากที่สุด ทั้งตกงานไม่มีเงิน และโดนผู้หญิงหลอกก่อนจะทิ้งผมไปในเวลาเดียวกัน ผมมีอาชีพเป็นรอปอภอรายวันอยู่ณสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง พื้นเพเป็นคนต่างจังหวัดครับ เข้ามาทำงานหาเงินในเมืองหลวงด้วยอาชีพแบบรับเงินรายวันทั่วไป มีรายได้แบบหาเช้ากินค่ำ อย่าพูดถึงเงินเก็บเลยครับ เอาแค่มีเงินเลี้ยงชีพไปวันๆก็หืดขึ้นคอพอตัวแล้ว แต่แล้วก็เหมือนผีซ้ำด้ำพลอย เพราะเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ประเทศไทยประสบภาวะวิกฤตจากโรคติดต่อชนิดหนึ่ง ทำให้สถานที่ที่ผมทำงานอยู่นั้นต้องปิดกิจการลงชั่วคราว นั่นก็หมายความว่าผมกลายเป็นคนตกงานโดยไม่มีทางเลือก ตอนแรกก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เพราะยังพอมีเงินมาจุนเจือชีวิตได้พอประมาณ แต่พอเข้าเดือนที่สองปัญหาก็เกิดขึ้น เมื่อแฟนผม หมายถึงผู้หญิงที่ผมคบหากับเธอในฐานะคนรักมายืมเงินไป เธอบอกว่ามีความจำเป็นทางบ้านต้องใช้เงินด่วน ตอนนั้นด้วยความเชื่อใจ ผมก็ยอมให้เธอหยิบยืมเงินก้อนสุดท้ายที่ตัวเองมีอยู่ไป เธอให้คำมั่นสัญญาว่าจะเอามาคืนก่อนสิ้นเดือนแน่นอน เพราะเธอเองก็รู้ว่าผมมีค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้เงินนี้จัดการเพื่อต่อชีวิต ทั้งเรื่องที่อยู่อาศัย ทั้งค่าผ่อนมอเตอร์ไซค์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เธอกลับหายตัวไปเลยครับ ติดต่อยังไงก็ติดต่อไม่ได้ ผมไปตามหาเธอทุกที่ ทั้งตามบ้านเพื่อนที่รู้จักกัน ทั้งที่ทำงาน สุดท้ายตามไปถึงบ้านเลยได้รู้ความจริงที่แสนเจ็บปวดว่าเธอหลอกผมครับ ที่บ้านของเธอไม่ได้เดือดร้อนอะไร ทั้งแถมตอนนี้เธอก็มีแฟนใหม่ไปเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนเงินที่ยืมผมไปนั้นเธอเอาไปทำจมูกมันน่าเจ็บใจไหมล่ะครับมาหลอกเอาเงินก้อนสุดท้ายที่ผมมีไปทำจมูกเพื่อหาแฟนใหม่ และพอเธอสวยขึ้นก็มีผู้ชายใหม่เข้ามาทันทีเท่ากับว่าผมโดนทิ้งโดนหลอกโดนเท ผมได้ข้อมูลมาจากเพื่อนเธอเลยว่าจะไปพบเธอเพื่อขอความเห็นใจเพราะตอนนั้นผมติดค่าเช่าห้องอยู่รวมถึงค่างวดรถที่ต้องผ่อนจ่ายด้วย อย่างน้อยได้กลับคืนมาบ้างยังจะพอต่อชีวิตผมไปได้อีกเฮือก ส่วนเรื่องเงินที่ใช้กินไปวันๆไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ไม่ใช่ไม่ลำบากนะครับแต่ไม่มีเลยต่างหาก ยังดีว่าตอนเข้ากรุงเทพใหม่ๆได้เพื่อนเป็นเด็กวัดก็เลยไปอาศัยข้าวก้นบาทหลวงพ่อรองท้องเพื่อให้มีกินไปวันๆผมตัดสินใจไปรอดักพบผู้หญิงคนนั้นเพื่อทวงถามเงินที่เธอยืมผมไป แต่เธอกลับปฏิเสธผมแบบไม่มีเยื่อใย จนสุดท้ายเราก็มีปากเสียงกันครับ และด้วยความพลั้งมือผมดันไปผลักเธอล้มลงเธอเสียหลักเซถลาไปชนขอบกระถางปูนทำให้ดั้งจมูกที่เพิ่งทำมาใหม่ถึงกับเลือดพุ่งเลยครับ ซึ่งผู้ชายคนใหม่ของเธอมาเห็นพอดีเลยเข้าใจว่าผมทำร้ายร่างกายเธอเขาก็เลยเรียกตำรวจมาจับผม แถมกล้องวงจรปิดที่จับภาพเหตุการณ์ได้ก็ไม่มีเสียงเลยไม่รู้ว่าผมกับเธอคุยกันเรื่องอะไรเห็นเพียงแต่ว่าผมเป็นฝ่ายเข้าไปทำร้ายร่างกายเธอก่อน บทสรุปก็คือผมถูกจับผมถูกควบคุมตัวเกือบสองสัปดาห์เพราะไม่มีเงินประกันตัวเพื่อนผมที่เป็นเด็กวัดไปรบกวนหลวงพ่อที่วัดให้มาช่วยประกันตัวให้ แต่เมื่อผมออกจากห้องขังมา กลายเป็นว่าผมไม่เหลืออะไรเลยครับเพราะช่วงที่ผมอยู่ในห้องขังนั้นบริษัทไฟแนนซ์เข้ามายึดรถผมไปเรียบร้อย ส่วนห้องเช่าเมื่อไม่มีค่าเช่าจ่ายเขาก็ต้องปล่อยให้เขายึดข้าวของในห้องไปเพื่อหักหนี้ สุดท้ายผมก็ต้องย้ายออกมาตัวเปล่าแล้วต้องไปขออาศัยนอนที่วัดแทนกลายเป็นคนไม่มีรายได้แถมยังเป็นหนี้อีกต่างหาก ตอนนั้นบอกเลยครับว่าผมเครียดมากๆคิดมากที่เสียรู้ผู้หญิงคนนั้น จนทำให้ตัวเองต้องมาเจอภาวะแบบนี้ ผมจมอยู่กับความผิดหวังอยู่ระยะหนึ่งจนเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีภาวะผิดปกติทางจิตหรือที่เขาเรียกกันว่าภาวะซึมเศร้านั่นแหละครับ เฮ้ยกูว่ามันคิดมากไปเปล่าวะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเชื่อกูดิ ไม่มันเป็นความผิดของกู กูทำชีวิตตัวเองพังกูมันโง่ มึงมานั่งด่าตัวเองแบบนี้มันจะมีอะไรดีขึ้นมาวะให้กำลังใจตัวเองสิเพื่อนสู้ต่อไปอย่ายอมแพ้ มึงก็พูดได้เนี่ย มึงไม่ลองมาเป็นกูดูบ้างล่ะจะได้รู้ว่ามันแย่แค่ไหนอ่ะ โอ้ยถ้ามันจะแย่ขนาดนั้นนะป่านนี้คนเจอปัญหาหนักๆก็ตายห่ากันไปหมดแล้วมึงอย่าท้อสิเพื่อนชีวิตต้องมีหวัง ตอนนั้นผมได้ยินแค่คำว่าตาย ภาพในหัวของผมมันก็แวบขึ้นมาทันทีเลยครับ ถ้าผมตายไปซะ ก็ไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานอะไรแบบนี้อีกแล้ว และนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมเลือก คืนนั้นหลังจากที่ทุกคนเข้านอนกันหมด ผมตัดสินใจเดินออกมาที่สะพานแห่งหนึ่ง สะพานแห่งนี้เป็นสะพานใหญ่ที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุง ปกติแล้วผู้คนจะพลุกพล่านมากครับ แต่ในช่วงนั้นคนค่อนข้างจะบางตา ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะอยู่ในช่วงเคอร์ฟิวที่ต้องอยู่ในเคหสถานตามเวลาที่กำหนดไว้ ผมเดินเตร็ดเตร่มาถึงกลางสะพานสูง มองสายน้ำที่อยู่เบื้องล่าง ไหลทอดไปตามกระแส ในใจก็คิดว่าจะเป็นยังไงถ้าผมตัดสินใจกระโดดลงไป จะเจ็บปวดทรมานมากแค่ไหน แต่มันก็น่าจะแค่เพียงเสี้ยววินาทีเดียว แล้วความทุกข์ที่ผมมีอยู่ทุกอย่างมันก็จะจบลงไป ผมยืนนิ่งเพื่อรวบรวมความกล้า และตัดสินใจปีนขึ้นไปนั่งบนขอบสะพาน ในเวลานั้นเองมีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอใส่ชุดเดรสสีแดงเดินมายืนข้างๆผม โดยที่เธอไม่ได้พูดอะไร ผมหันไปเห็นท่าทางของเธอ สัมผัสได้ถึงความหม่นเศร้าที่ไม่ต่างกัน เธอหันมามองหน้าผมช้าๆ ก่อนจะพูดกับผมว่า พี่จะกระโดดลงไปเหรอ ผมไม่ตอบในทันที แต่หันมามองหน้าเธอ ก่อนจะถามเธอกลับว่า ทำไม คุณจะมาห้ามผมเหรอ เปล่า เธอตอบนิ่งๆ แล้วหันกลับไปมองที่สายน้ำเบื้องล่าง แล้วเงียบไป นี่อย่าบอกนะ ว่าคุณจะมาโดดสะพานเหมือนกันน่ะ เธอยังนิ่งเงียบไม่พูดอะไร ผมเองก็นิ่งไปเช่นกัน ในขณะที่ความเงียบเข้าครอบคลุมพื้นที่ความคิด จนผมเริ่มรู้สึกแปลกๆ ผมก็ได้ยินเสียงเป่านกหวีดดังมาจากอีกด้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจสองคนเดินตรงมาที่ผมก่อนจะเข้ามารวบตัวผมไว้ ทำอะไรนะคุณ เออเออเออเปล่าเปล่าครับ ผมปฏิเสธตะกุกตะกัก เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกให้ผมรีบกลับบ้าน เพราะนี่ใกล้จะเป็นเวลาเคอร์ฟิวแล้ว ไม่อย่างนั้นผมจะโดนจับกุมข้อหาขัดขืนพระราชกำหนดฉุกเฉิน ซึ่งค่าปรับมันก็ทำให้ผมขนลุก เลยได้ปีนกลับเข้ามาทันที ผมหันมาทางที่ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ แต่กลับไม่เห็นว่าเธอยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว ก็แอบงงเหมือนกันนะครับ ว่าเธอหายไปตอนไหนกัน เพราะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พูดอะไรกัน ผมก็รู้สึกได้ว่าเธอยังอยู่ตรงนั้นตลอด แม้กระทั่งตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามา ผมเดินคอตกกลับมาที่วัดด้วยอาการเซ็ง เจอกับหลวงพ่อที่เพิ่งสวดมนต์เสร็จกำลังจะกลับกุฏิ ท่านเอ่ยทักผมเมื่อเห็นว่าผมกลับมาจากข้างนอก ไปไหนมาเลยโยม ไปแถวนี้แหละครับหลวงพ่อ ดึกแล้ว ไปนอนเสียเถอะ ครับ ผมเดินออกมา แต่พอจะได้ยินเสียงหลวงพ่อพูดอยู่กับใคร แล้วโยมล่ะ ตามเขามาทำไม มีอะไรเหรอ ผมหันกลับมาถามหลวงพ่อด้วยความสงสัย เพราะเข้าใจว่าท่านพูดกับผม แต่เมื่อผมหันกลับมา ปรากฏว่าท่านเดินไปทางกุฏิท่านแล้วครับ เลยไม่ได้ถามอะไรต่อ คืนนั้นผมนอนไม่หลับเกือบทั้งคืน ส่วนหนึ่งก็เพราะผมคิดวนไปเวียนมาเรื่องของตัวเอง แต่อีกส่วนเป็นเพราะเสียงหมารอบวัดที่ทั้งเห่าทั้งหอนกันระงม จนผมอดสงสัยไม่ได้ว่ามันเห่ามันหอนอะไรกันนักหนา จนผมต้องลุกขึ้นมานั่ง เพื่อนผมที่นอนอยู่ด้วยกันมันก็คงจะรำคาญเหมือนเหมือนกัน มันเองก็ลุกขึ้นมาครับ แต่ดูท่ามันจะหนักกว่าผม เพราะมันเดินออกไปเปิดประตูดูเลยว่าหมามันเห่ามันหอนอะไรกัน แต่ไปได้พักเดียวมันก็ได้วิ่งกลับเข้ามาหน้าตาตื่นๆ คล้ายกับว่าเห็นอะไรที่ทำให้ตกใจมากๆมา ก่อนจะมุดตัวเข้าไปซุกใต้ผ้าห่ม เอาผ้าคลุมโปงทันที ตอนแรกผมก็ว่าจะลุกขึ้นไปดูเหมือนกัน แต่เสียงหมามันเงียบไปซะก่อน ก็เลยล้มตัวลงนอนลงไปตามเดิม ผมนอนพลิกตัวไปมาอยู่สักพัก ก็รู้สึกเหมือนว่าตัวเองนอนหลับ แต่ไม่หลับครับ คือมันให้ความรู้สึกเหมือนหลับไปแล้ว เพราะตัวมันเบาๆ แต่มันก็คล้ายกับว่ายังไม่ได้หลับ อารมณ์มันเหมือนกับลืมตาอยู่ในความมืด และผมก็รู้สึกตัวลอยๆเบาๆแปลกๆ จนผมรู้สึกตัวอีกที มันก็อึดอัดเหมือนคนจะจมน้ำ พอผมลืมตาขึ้นมา ก็เห็นว่าตัวเองอยู่ในแม่น้ำใหญ่ ซึ่งจำได้ว่าเป็นแม่น้ำที่ผมนั่งมองไปเมื่อตอนก่อนหน้านี้นั่นเอง ความเย็นของน้ำทำให้แข้งขาผมขยับแทบไม่ไหว ยิ่งขยับเพื่อพยายามพยุงตัวไว้ มันก็เหมือนกับว่าจะเป็นตะคริวขึ้นมา ความเชี่ยวของน้ำยังพัดพาร่างผมให้ลอยไปอย่างไม่มีจุดหมาย ตอนนั้นบอกได้เลยครับว่ามันทั้งทรมานทั้งอึดอัด ผมยังพยายามพยุงตัวเองให้ไม่จมดิ่งลงไปใต้น้ำ แต่ด้วยความเชี่ยวของกระแสน้ำกลับยิ่งดึงให้ร่างของผมดำดิ่งลึกลงไปเรื่อยๆ ในนาทีนั้นผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะขาดใจเพราะขาดอากาศ และผมก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนดึงผมขึ้นมาจากน้ำ ร่างของผมโผล่ขึ้นมาพ้นผิวน้ำก่อนจะถูกดึงขึ้นเรือยาง ตอนนั้นเห็นรางๆว่ามีหลายคนเลยครับที่อยู่รายล้อม แต่มันก็เหมือนกับจะหมดสติมองอะไรไม่ชัด หายใจไม่ทัน และภาพที่เห็นตรงหน้าก็ค่อยๆวูบไป ผมรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ข้างๆมีพยาบาลปรับสายน้ำเกลือ และก้มจดอะไรบางอย่างก่อนจะเดินออกไป เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ผมได้ยินเสียงของเพื่อนผมดังเข้ามา เพื่อนผมเป็นยังไงบ้างอะครับ ตอนนี้พักฟื้นอยู่ค่ะ คุณหมอบอกว่าให้นอนพักดูอาการสักคืนค่ะ ผมเข้าไปเยี่ยมได้ใช่ไหมครับ เชิญตามสบายเลยค่ะ ผมลืมตาขึ้นมาด้วยท่าทางอ่อนเพลีย เห็นเพื่อนของผมวิ่งเข้ามาหน้าตาไม่ค่อยดี ฟังจากน้ำเสียงก็รู้ได้ในทันทีว่ามันเป็นห่วงผมมากๆ เพื่อนของผมมาเยี่ยมพร้อมทั้งถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมผมถึงไปกระโดดน้ำที่สะพาน เมื่อได้ยินสิ่งที่มันบอก ผมเองต่างหากที่กลับต้องแปลกใจ ฮะ ว่าไงนะ ฉันถามว่าทำไมแกถึงไปกระโดดน้ำที่สะพาน แล้วแกออกไปตอนไหนยังไงเนี่ย ฉันเนี่ยนะไปกระโดดน้ำที่สะพานอ่ะ ก็ใช่นะสิ ดีนะที่มีคนมาเห็นแล้วเรียกกู้ภัยมาช่วยไว้ได้ทันน่ะ เฮ้ย ฉันไปที่สะพานนั้นแต่ไปตั้งแต่หัวค่ำแล้ว แล้วก็กลับมาอาบน้ำนอนแล้วด้วย ฉันยังเห็นแกลุกขึ้นมาดูหมาอยู่เลยอ่ะ ต้องบอกว่าผมจำได้แค่นั้นจริงๆครับ และผมก็ค่อนข้างแน่ใจว่า ผมไม่ได้กลับไปที่สะพานอีกแน่ๆ แต่เพื่อนผมมันกลับบอกว่า ก็มีคนบอกว่าแกออกไปกับผู้หญิงคนหนึ่งตอนเช้ามืด เขาเห็นท่าทางแกแปลกๆ ก็เลยมาเรียกฉันให้ตามไปดู แต่ฉันอาบน้ำอยู่ มารู้อีกทีก็เห็นเขาตามกู้ภัยมางมหาแกแล้วเนี่ย ฮะ ตอนนั้นผมทั้งงงทั้งตกใจเลยครับ ผมออกไปกับผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ ไม่น่าจะเป็นไปได้ ในระหว่างที่ผมนอนคุยกับเพื่อนอยู่นั้น ปลายตาก็เหลือบไปที่หน้าต่าง เพราะรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองมาที่ผมอยู่ ในนาทีนั้นเอง ผมเห็นผู้หญิงคนที่ผมเจอที่สะพานยืนอยู่ตรงนั้นครับ แต่เมื่อผมขยี้ตาปรับสภาพให้มองเห็นได้ชัดเจนขึ้น และเพ่งมองไปอีกครั้ง ผมกลับไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นแล้ว ตอนนั้นผมเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วครับ มันเหมือนกับว่าผมโดนจ้องมองมาจากใครบางคนตลอดเวลา จนกระทั่งเพื่อนผมกลับไป ตอนนั้นผมเองก็ยังรู้สึกเพลียๆก็เลยงีบหลับไป แต่มันมาอีกแล้วครับ ความรู้สึกเดิมนั่นก็คืออาการหลับที่ไม่เหมือนกับหลับ ผมรู้สึกเหมือนตัวเบาๆลอยๆอีกแล้วครับ แต่คราวนี้มันมีความรู้สึกเย็นแปลกๆ มีลมพัดมาปะทะที่ใบหน้าตลอดเวลา ผมรู้สึกเหมือนตัวเองลอยได้ คุณใจเย็นๆนะครับ อย่าโดดลงมานะครับคุณ เสียงของใครบางคนดังแว่วเข้ามาในโสตประสาทของผมอีกครั้ง ทำเอาผมสะดุ้งรู้สึกตัว ภาพที่เห็นตอนนั้นคือ ปลายเท้าของผมเหยียบอยู่บนขอบปูนครับ ที่เบื้องล่างผมเห็นคนกลุ่มใหญ่ ยืนโบกไม้โบกมือห้ามผมด้วยท่าทางตกใจ อย่าว่าแต่เขาตกใจเลยครับ ผมเองก็ไม่ต่างกัน เมื่อเห็นว่าตัวเองยืนอยู่ที่ขอบดาดฟ้าตึก ลมแรงๆพัดมาปะทะตัว ทำเอาผมทรงตัวไม่ได้ ใช่ครับ ผมเสียการทรงตัวจนพลัดตกจากขอบปูนนั้น ตอนนั้นคิดว่ายังไงก็คงไม่รอดแน่ๆ แต่ก็เหมือนกับโชคยังช่วย เมื่อมีมือของใครบางคนมาคว้าที่ข้อมือของผมไว้ได้ทันเวลา ก่อนที่ร่างของผมจะปลิวละล่องลอยละลิ้วลงไปกองอยู่ที่พื้นด้านล่าง เจ้าของมือที่คว้าข้อมือผมไว้ ตะโกนเสียงดังฟังชัด ก่อนจะค่อยๆดึงผมขึ้นมา เท้าที่ว่างเปล่าไร้สิ่งใดรองรับ กับระยะห่างของพื้นที่อยู่ด้านล่าง มันทำให้ผมใจสั่นจนไร้เรี่ยวแรง ผมถูกลากตัวขึ้นมาพาดไว้ที่ขอบดาดฟ้า ก่อนที่บุรุษพยาบาลสองคนจะวิ่งเข้ามาหิ้วตัวผมเข้ามาภายในตัวอาคาร และผมก็หมดสติไปอีกครั้ง ผมรู้สึกตัวขึ้นมาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงนอนเตียงเดิมแต่ที่เพิ่มเติมคือมีสายผ้ารัดข้อมือข้อเท้าผมไว้อย่างแน่นหนา ผมได้ยินเสียงเพื่อนของผมคุยกับหมอเกี่ยวกับอาการของผม หมอเกรงว่าคนไข้น่าจะมีภาวะซึมเศร้านะครับเพราะจากที่คุณเล่าอาการมาประกอบกับสิ่งที่คนไข้พยายามทำร้ายตัวเองแบบนี้ และผมควรจะทำยังไงดีครับหมอ อาจจะต้องปรึกษาแพทย์เฉพาะทางนะครับ แล้วเออค่าใช้จ่ายมันสูงไหมครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าเพื่อนของผมช่วงนี้มันตกงานด้วย เอาเป็นว่าตอนนี้เรารอดูอาการกันไปก่อนส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวคุณลองคุยกับเพื่อนคุณดูว่าเขามีความเห็นว่ายังไง ครับขอบคุณมากเลยครับคุณหมอ หลังจากที่คุณหมอเดินออกไปเพื่อนผมมันก็มานั่งลงข้างๆเตียงตอนนั้นผมรู้สึกหนักที่เปลือกตามากๆครับพยายามจะลืมตาขึ้นมาคุยกับเพื่อนแต่มันก็ไม่สามารถทำได้ ผมคิดไปเองว่าอาจจะเป็นเพราะยาที่หมอเพิ่งฉีดให้ เลยทำให้ผมยังรู้สึกว่าไม่ค่อยจะมีแรงแถมยังเบลอๆผมลืมตาขึ้นมาปรือๆเห็นเพื่อนของผมนั่งหน้าเครียดๆอยู่ข้างๆแต่เมื่อเลื่อนสายตาขึ้นไป ผมก็เห็นผู้หญิงคนนั้นอีกแล้วครับ คราวนี้เธอใส่ชุดเดรสสีแดงชุดเดิมมายืนอยู่ที่ด้านหลังของเพื่อนผม สีหน้าของเธอนิ่งเรียบไม่ได้แสดงอาการใดๆ เธอค่อยๆเงยหน้ามามองผม และผมก็เริ่มรู้สึกอึดอัดแปลกๆหนังตาที่หนักอึ้งพยายามสั่งการให้เปลือกตาผมปิดลงทุกขณะ และภาพสุดท้ายที่ผมเห็นก็คือ ผู้หญิงคนนั้นขึ้นมานั่งทับบนตัวผมในขณะที่ผมไม่สามารถปัดป้องได้ มันหนักและอึดอัดมากกว่าเดิมมาก ผมพยายามดิ้นแต่ก็ดูเหมือนผมขยับเขยื้อนร่างกายตัวเองไม่ได้ เสียงเครื่องจับจังหวะชีพจรดังรัวและถี่ขึ้น เพื่อนของผมกดกริ่งเรียกให้พยาบาลเข้ามาดูอาการผมทันที ตอนนั้นผมรู้สึกอึดอัดมากครับซ้ำยังรู้สึกเหมือนว่าผู้หญิงคนนั้นยังอยู่บนตัวผมอยู่ด้วยเธอใช้มือทั้งสองข้างกดเปลือกตาผมเอาไว้เหมือนกับพยายามจะทำให้ผมลืมตาไม่ได้จนผมเจ็บไปทั้งดวงตา ในใจก็ได้แต่ภาวนาให้ตัวเองหลุดพ้นจากภาวะแบบนี้เท่าที่คิดได้ในเวลานั้นนอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศรัทธาและนับถือ ก็มีพ่อกับแม่ของผมที่เสียไปแล้วนั่นแหละครับ แล้วทันใดนั้นเองผมก็เห็นว่าเธอลุกออกไปจากตัวผมเธอหันกลับมามองผมอีกครั้งก่อนจะหายตัวไป ผมค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆพร้อมกับเสียงสัญญาณชีพจรที่ค่อยๆกลับเข้าสู่โหมดปกติ หมอเดินเข้ามาฉีดยาผมอีกครั้งก่อนที่ผมจะหลับไป ผมเห็นว่าที่ข้างเตียงมีพ่อกับแม่ยืนอยู่ด้วย ท่านทั้งสองมองมาที่ผม ด้วยสายตาเป็นห่วงอย่างที่สุด เช้าวันต่อมาหลวงพ่อที่ผมอาศัยข้าวก้นบาทท่านมาเยี่ยมผมพร้อมกับเพื่อนของผม ท่านบอกกับผมว่าให้ผมทำใจให้สงบอย่าพยายามคิดถึงเรื่องไม่ดีจากนั้นท่านก็มอบสายสิญจน์ให้เพื่อนผมนำมาคล้องคอผมไว้ครับแล้วท่านก็หลับตานิ่งไป ผมพยายามจะพูดกับท่านแต่มันก็เหมือนขยับอะไรไม่ได้มากแม้กระทั่งจะอ้าปากยังไม่มีแรง คืนนั้นผมฝันว่าตัวเองไปยืนอยู่ที่สะพาน ผมพยายามหยิกตีตัวเองให้แน่ใจว่านี่คือความฝันชัวร์ๆเพราะผมกลัวว่าตัวเองจะทำอะไรบ้าๆแบบที่ผ่านมาอีก ซึ่งก็สบายใจครับเพราะมันไม่ได้รู้สึกอะไร แสดงว่านี่คือความฝัน แล้วผมก็เห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งลอยเหนือน้ำขึ้นมาสภาพอืดบวมของเธอดูน่ากลัวมากใบหน้าของเธอซีดเผือดราวกับว่าจมอยู่ใต้น้ำหลายวัน ผมพยายามเพ่งมองไปจนรู้ว่าร่างนั้นคือร่างของผู้หญิงที่ผมเห็นบนสะพานวันนั้นนั่นเองครับ และผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ตอนนี้เพื่อนคุณอาการดีขึ้นแล้วนะคะ คุณหมอบอกว่าสามารถกลับไปพักที่บ้านได้แล้วเออแต่ยังไงก็ยังควรจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ พยาบาลกระซิบกระซาบกับเพื่อนผมราวกับว่าเธอกลัวผมจะได้ยินผมเลยแกล้งนอนหลับไป หลังจากที่พยาบาลกลับออกไปผมก็ลืมตาขึ้นมาเห็นว่าที่ข้างเตียงนอกจากจะมีเพื่อนผมอยู่แล้วยังมีหลวงพ่ออยู่ด้วย หลวงพ่อเป็นธุระจัดการเรื่องค่ารักษาพยาบาลให้ผมตอนนั้นผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นหนี้บุญคุณท่านมากเลยครับไหนจะเพื่อนผมอีกทั้งๆที่เพิ่งจะมารู้จักกันแต่กลับต้องมารับเป็นธุระให้ผมมากมาย พอคิดแบบนี้แล้วในใจมันก็หดหู่ขึ้นมาทันที โยม อาตมาบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าให้พยายามคิดถึงแต่สิ่งดีๆผมรู้สึกว่าสติหลุดจากภวังค์ก่อนจะยกมือไหว้ขอบพระคุณท่าน หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมาผมก็เริ่มทำหน้าที่เด็กวัดช่วยเหลืองานในวัดสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิ และปล่อยวางเรื่องในอดีตที่ผ่านมา จนเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีภาวะจิตใจที่ดีขึ้นเลยเข้าไปหาหลวงพ่อตั้งใจจะขอบวชเพื่อช่วยงานที่วัดต่อไปเพราะตอนนี้ชีวิตผมก็เหมือนเริ่มต้นใหม่แล้ว แต่ก่อนจะเดินเข้าไปหาท่านที่กุฏิผมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆขึ้นมา ความรู้สึกมันอึดอัดเหมือนกับว่ามีใครมาจ้องมองผมอยู่และเมื่อหันกลับไปมองหา ผมก็เจอกับเธอคนนั้นแต่ไม่ใช่ในสภาพที่เคยเจอกันนะครับมันเป็นรูปหน้าศพที่ตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่ศาลาภายในวัด ผมยืนมองอยู่พักใหญ่ ตอนแรกในใจก็รู้สึกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับแต่ก็พยายามควบคุมอารมณ์โกรธและวางใจให้ไม่คิดอคติ จนความรู้สึกอึดอัดนั้นค่อยๆจางหายไป หลวงพ่อท่านเดินมาหาผมจากด้านหลังพร้อมทั้งบอกกับผมราวกับรู้มาก่อนว่าผมจะมาหาท่านเรื่องอะไร ถ้าโยมอยากจะบวชจริงๆอาตมาก็เห็นดีด้วยนะ โยมจะได้อุทิศส่วนกุศลให้สีกาคนนั้นไปด้วยเลย ครับหลวงพ่อ แต่ตอนนั้นผมยังมีเรื่องคาใจว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับผมกันแน่เลยถามหลวงพ่อไปในสิ่งที่สงสัย หลวงพ่อท่านเลยเล่าให้ฟังว่า วิญญาณของผู้หญิงคนนี้ตามผมมาจากสะพาน คาดว่าน่าจะมาเอาผมไปเป็นตัวตายตัวแทน แต่ด้วยที่ดวงผมยังไม่ถึงคาดเลยทำให้เธอไม่สามารถทำได้อย่างที่ใจต้องการ ชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าเห็นโยมผู้หญิงมาด้อมๆมองๆสะพานก่อนหน้าที่โยมจะไปแล้วก็หายไป หลังจากวันโยมโดดลงไปมีกู้ภัยมาช่วยไว้ เจอศพโยมผู้หญิงเข้าก็เลยพากันเอามาตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่นี่ ดูท่าจะไม่มีญาติที่ไหน โยมบวชให้เขาก็ดีแล้วล่ะจะได้หลุดพ้นกันไปครับหลวงพ่อ หลังจากที่ผมบวชอุทิศส่วนกุศลให้เธอไป ผมก็ไม่เคยเจอเธออีกเลยครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่ผมได้มีโอกาสทำในวันที่ชีวิตแย่ๆผมไม่โทษเธอหรอกนะครับแต่กลับมองว่ามันเป็นบทเรียนชีวิตที่ต้องเรียนรู้ และรู้จักปรับตัวมากกว่าที่จะมานั่งโทษตัวเองครับ ก็อยากฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังมีปัญหาเป็นทุกข์และยังหาทางออกไม่ได้ อย่าเพิ่งตัดพ้อโชคชะตาด้วยการทำร้ายชีวิตตัวเองหรือโทษตัวเองนะครับ พยายามปล่อยวางและเดินหน้าต่อไป นอกจากจะไม่ทำให้จิตใจป่วยแล้วยังทำให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งอีกด้วย และถ้าเพื่อนคนไหนมีความทุกข์มาระบายกับพวกเราทีมงานแถวนี้ผีดุได้นะครับ จะรับฟังทุกคนแน่นอนครับ หากชอบเรื่องเล่าผีเรื่องนี้ ฝากช่วยผมแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจทีมงานแถวนี้ผีดุกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ